ไอ้วับไอ้วับไอ้วับยามเกียรติมันยามเกียรติมันเว้ยยามกันให้สุดๆกันไปเลย ไฟไม่จบจะทำไมก็อยากได้ทางสามแพร่ง เออทำงานกันดีมากครับนิ่มกว่าฟองนมก็ฝั่งนู้นนะครับผม ค่อยขอเสนอเพจบริการเติมคูปอง RoV ราคาสุดคุ้มสะดวกปลอดภัย เพจพ่อมดเคเวอร์เปย์โดยใช้แค่ Open ไอ ดี ของซุมเจ้าเนาะ เพจนี้เพิ่นเติมตรงผ่านเว็บ Garena โดยใช้บัตร Garena ปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ถ้าสู่สนใจ add ไลน์ไปที่ แอท เคลเวอร์เปย์ เปย์ให้คุ้ม เปย์แบบไม่ปึกต้องเคลเวอร์เปย์ใครเข้ามาดากจะถึกจกแน่ ก็จะเป็นดวงเป็นล้วงหัวใจเธอ อย่าให้ค่อยตายนะหมอตาเนี้ยคอยเบิ่งเด้อดวงยังค่อยจะไปล้วงหัวใจเจ้าคอนเทนต์นี้คือคอนเทนต์จกเด้อ หน้านี้เลยเด้อ จกอย่างนี้เลยเด้อก็เป็นไงวันนี้น่ะที่บ้านเป็นไงการเงินมีปัญหาไหมหรือไง โอ้ยไอ้ มันทำลายค่อย นั่นนั่นนั่นจะไล่มันไปไอ้ต่อยโหนกหน้ามันเลย
อย่าให้ได้มีชีวิตอยู่อย่างสันตินะบักแฟกนะ
มาไอ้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 เจอค่อยจก โอ้ยลาดค่อย เจ้านั่นหลังลาดเจ้าขี้ลาดเด้ออย่ามาเถียงค่อย เจ้าลาดไงสรุปง่ายๆคือเจ้าได้ก็คือเจ้าลาดค่อยแค่นั้นแหละ ช่วยค่อยหน่อยไอ้ช่วยค่อยหน่อย โอ้ยอย่าทำค่อย
You have defeated an enemy.
จก
Has been defeated.
โอ้ย
An ally has been defeated.
ไม่ได้จกใครเลยเว้ย บอกแล้วเดี๋ยวเจ้าได้เจ้าจะได้ลื่นเด้อ ค่อยจกแนวข้างดักรู้สึกยังไงบ้าง ไอ้ค่อยขอค่อยขอไอ้ค่อยขอค่อยขอค่อยมาจกแล้ว thank you เด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไปจกมัน เออจะช่วยค่อยหน่อยไอ้ โอ้ยคอหัวก้อยไอ้ โอ้ยเปล่าเปรียวเอกาใช่ปะ พี่ใหญ่เจ้าแถหน้าเข้าไปด้วย ซุมเจ้านะอยู่กับก้อยหน่อยค่อยจะได้จกง่ายๆเด้อ ทิ้งก้อยไปจกอยู่คนเดียวก็ตีก้อยจนแก้วโยกหมดด้วยแบบนี้นะ เดี๋ยวค่อยจกเนี่ยไอ้ ร่างกายต้องการพักผ่อนเมื่อกี้ พยายามเกลียดค่อยแท้ไอ้ แก้วค่อยแตกหมดแล้วค่อยขอโทษขอโทษเด้อพ่อใหญ่ ร่างกายคอยต้องการน้ำเกลือต้องการพักผ่อน โอ้ยเธอดูจุบจู เออจะปั่นหน่อย ปั่นให้เป็นปุยผง ก็ได้แล้วเว้ยไอ้ แผนการจกของเราสำเร็จลุล่วง โอ้เจ้าเอ้ยโอ้ยจะปล่อยให้ค่อยเป่าเปี่ยวเอกาในพุ่มสมุนไพรได้ยังไงนะ มองไม่เห็นใครเลยนะไม่มีใครเห็นก้อยด้วย เจ้าแถหน้าเขาเป็นหน่อยก็อยากลาดเว้ย ค่อยได้ค่อยได้ค่อยได้ มาจำผมตอนที่ผมง่วงนอนเด้อตอนนี้ ผมตื่นแล้วนะครับ ช่วงล่างผมตื่นแล้วเด้อพร้อมโจกโจกโจก ไอ้นี่สายโจกในตำนานรู้ไหม ไอ้นี่สายโจกในตำนานรู้ไหม โจกโจกโจก ใช้อาการอยากน้ำเกลือโรงพยาบาลมาอีกรอบเลยนี่อาการก้อยเหมือนคนอยากสมุนไพรเลยเว้ย อืม
You have defeated an enemy.
นิสัยตายเองแล้วโทษคนอื่นนี่อย่าใช้เด้อไอ้เด้อค่อยหมูบค่อยก็หมูบคนเดียวเด้อเมื่อกี้นะ เราสำรวจป่าก่อนเด้อ จกขี้เกียจขี้กระปอมก่อน อย่ามาเป็นแสงใส่ก้อยเด้อขี้ปอบมาทำไปนำกันไอ้ไอ้วับไอ้วับไอ้วับไอ้ ยามเกียดมันยามเกียดมันเว้ยเราถือไฟช็อตกันมา จะใช้สเต็ปวับไปฆ่าไปด้วยยามกันให้สุดๆกันไปเลย มันก็ส้มตีนซุมเจ้าอย่าให้ค่อยเดสมอนเลยได้ใช้ขี้หน้าเขาเด้อ ช่วยค่อยหน่อย ค่อยว่าแล้วเชียว โอ้ยกลางดงตีนเขาเลยนะนะ เหยียบศพค่อยพร้อมจุมเจ้าจุมไอ้วาร์ปแล้วเดินกลับมาเออวาร์ปแล้วเดินกลับมาอย่าให้เสียเกียรตินักวาร์ปแห่งประเทศไทยอย่างเราเด้อเสียเวลาดีเนาะแบบนี้ค่อยชอบเว้ย พี่ขี้เกียจกระปอมไปวาร์ปไปเว้ยเดินไปวาร์ปไปเสียเวลาดี มาเป็นตาสีแตกอย่างเลย
Has been defeated. Double kill.
กระดกดากทีนึงไว้ไอ้ เอสโมเล่ไปแล้วหมูก้อยสมน้ำหน้า เออสามทางสามทางไว้หมูเจ้าอยู่คนเดียวแล้วเด้อไม่ใหญ่เด้อ
อยู่คนเดียวอยู่ลำพัง
เผื่อเจ้าไม่รู้ตัวเด้อ ไฟไม่จบจะชมแม่ก็อยากได้จางสามแพง พิมพ์ว่าโอ้ยนึกว่ามัดเมลโล่ครับว่างี้พี่พี่พิมพ์ดู ดูให้คนอื่นเขาเล้าฉากถ้าทีมไม่ค่อยนะไอ้ฝั่งนั้นฮีโร่แล้วครับนึกว่ามัดเมลโล่ว่างี้ดู เจ้ายืนเสวนาอะไรกัน ได้เป็นแสงพลัง พลังมีเรื่องแสงของเรา มามาแก๊งสีทหารเสือ โอ้ยไอ้เอ้ย ปล่อยให้น้องหมูไปเราเด้อ เออ ทำงานกันดีมากครับนิ่มกว่าฟองนมก็ฝั่งนู้นนะครับผมแต่ไปเราเว้ย แก๊งวาร์ปในตำนานเว้ย วาร์ปไปบุกบ้านเขาเว้ยเสียเวลาให้พวกมันเสียเวลาเล่นเนาะ พวกมันเหรอไม่พวกเรานี่แหละเสียเวลา เฮ้ยเซลฟี่เว้ยเซลฟี่เว้ยหมอ เซลฟี่หน้าป้อมเว้ยแล้วค่อยขอท่านี้ค่อยขอท่านี้ค่อยขอท่า ค่อยไม่เอาท่านี้ อืม จุ๊บจุ๊บไอ้จุ๊บไอ้ ค่อยหมูบแล้วดับแนวแล้วเว้ย คุณเจ้าไม่พิมพ์อะไรกันหน่อยหรอ มันไม่ยามเกียรติกันหน่อยหรอ โอ้ยจบกันง่ายๆเลยบอก โอ้ย ไม่สนุกเลยนิ่มกว่ามาร์ชเมลโล่ ก็ฮีโร่ฝั่งนั้นนะครับ ดูไปดูมาไม่ใช่ฝั่งนั้นเสียเวลานะคะฝั่งก้อยนี่แหละเสียเวลา ชักเล่นอะไรกันเว้ย